สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เผยวินาที ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เผชิญหน้าแพรวพราวครั้งแรก หลังเลิกรา ดูเหมือนว่าเรื่องราวจะคลี่คลายลงแล้วสำหรับประเด็นระหว่างหมอลำสาวแพรวพราวแสงทอง กับบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ หลังจากก่อนหน้านี้บิ๊กประกาศยุติบทบาทในวง ส่วนฝ่ายมือมิกที่โดนโยงเป็นมือที่ 3 ก็โพสต์อำลาวง และยังฝากบอกทั้งคู่ด้วยว่า ขอให้กลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิมนะครับ ยืนยันไม่ได้เจตนาที่จะทำลายครอบครัวใคร เพราะรู้สถานะตัวเองอยู่แล้วว่าเป็นแค่ลูกจ้าง ก่อนที่ต่อมาวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2567 แพรวพราวได้ออกมาโพสต์ภาพครอบครัว บิ๊กและลูก พร้อมระบุข้อความว่า ตอนนี้ต่างคนต่างใจเย็นลงมากแล้ว คุยกันแล้ว ตอนนี้เราเป็นแม่และพ่อให้ลูก และยังอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวได้เหมือนเดิม แต่ทุกอย่างมันต้องใช้เวลาปรับจูนเข้าหากัน ขอเวลาให้เราได้ทบทวนอะไรหลายๆอย่าง ขอบคุณทุกคนที่คอยเป็นห่วงกำลังใจที่ดี งานนี้หลายคนคาดว่าแพรวพราวกับบิ๊กน่าจะคืนดีกันแล้ว ซึ่งล่าสุดนั้นบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้ออกมาไลฟ์ชี้แจงใน Facebook ถึงกรณีดังกล่าว เรายังเป็นพ่อแม่ แต่ไม่ได้กลับมาเป็นผัวเมีย เราต้องซื่อสัตย์ต่อแฟนเพลง ตอนนี้เรากลับมาดีกันแล้ว แต่เราดีกันในฐานะที่เป็นพ่อแม่ ไม่ได้กลับไปเป็นฐานะสามีภรรยา เราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน และมีมิตรภาพที่ดีต่อกัน Move on ก็คือ Move on เดินหน้าก็คือเดินหน้า เป็นคนชัดเจน ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ